สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์เป็นอย่างวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารบอก สวัสดีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาอย่าง
สุขใจสี่สี่เก้าเหรอคะ
พ่อใหญ่มากินไก่
ค่ะเพิ่มเป็นไฟรายในเป็นของใหญ่เลยไหมคะเพิ่ม
วันนี้ มากินไก่พ่อใหญ่
ไก่กรอบไก่นุ่มหรือแล้วก็ส่ง ไก่กรอบไก่นุ่ม
แล้วก็ไก่กรอบแล้วก็กรอบ
ได้สิได้ซุปเครื่องดื่มเป็นกาแฟถุงได้จากหนึ่งสิบเก้าบาท
มีชามัทฉะบ่ เอาชาชาชาเออลาเต้
มัทฉะนะคะมัทฉะจะได้ในราคาสามห้านะคะ
เอาแก้วนึง
ทั้งหมดจะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทค่ะ
อะไร นั่ง
นั่ง ไปที่นี่เลย เออไปกันไปเถอะ หมายเลขออเดอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า รอไก่ไม่เกินสิบนาทีนะคะ
ว่า
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แก้วบ่ล่ะ ตัวเฝ้าอยู่ใส่ บ่รู้แล้ว เขากินเป็นเขา ตักเอาน้ำไปให้พ่อก่อน จ้ะไปเอาน้ำไปเอาน้ำวันนี้พามากินไก่จ้าพี่น้อง เอาน้ำเอาน้ำ ซี่
มันไม่มีน้ำตาล
เขาเนี่ยจ้ะ เฮ้ยขวดหวานเลยล่ะเพราะไม่น้ำตาลเลยหรอก ไม่ใส่น้ำตาล หวาน หวาน เอานี่ก็ได้ เป๊ปซี่ เสิร์ฟน้ำพ่อใหญ่ มันบ่มีน้ำตาล ขนาดบ่มีน้ำตาลยังหวาน กินไก่ด้วยกันนะคะกินไก่ด้วยกันนะคะ มาดามวันนี้มาดามมาเลี้ยงอีกค่ะ วันนี้มาดามมาเลี้ยงค่ะ
ไปเจอมา ทุกมื้อ ไอ้แม่ของผมอยู่ในบ้านเลย ก็ขายได้เดียว
สวยจึ้งมาก บรรยากาศดีมากค่ะมาจ้า
ไม่ อืม นี่มันเลย
บอกอันนี้เพิ่นบอกว่าใช่ถึงสูงหรือเก้านะมันน่ะแม่หาอยู่อันเลขอยู่ใส่อะ
โอ้ยก็ยังฝากของเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวสิบอกว่าเลขอยู่หม้องนี้
มาแล้วจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง
เอาใส่เลย ไอ้เขาผู้เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าจะเพิ่งกินมาสิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทายก่อน ทายก่อนนะจ๊ะเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นมาได้อจ้ามากิน KFC น้ำกันจ้า
เดี๋ยว
พ่อใหญ่อย่าเพิ่งกิน ทายก่อนเอิ้นหมู่ก่อนเอิ้นพี่น้องก่อนจ้ามามาจ้ามากินน้ำกันจ้า
บอกว่าว่าท่านได้กินหรอก
นี่เน็ตอยู่บ้านนี่มีเฮียนโอ้แล้วก็มีเน็ตตอนเน็ตที่เฮียนเพิ่น
ไปเฮียนบ่ละ
โอ้สีห่อบอกพ่อใหญ่ เฮ้ยมาเอาขาหน่อย <laughs> เอาข้าวเหนียวไหมพ่อใหญ่ในแล้วอ่ะข้าวเหนียว
อันผู้รับโทรศัพท์หนู
โอ้น่ากินมาก มาค่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันจ้าคลิปหน้าเจอกันไหมจ้าได้คนขออนุญาตขอตัวกินก่อนนะจ้า ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวท่านเดินมา
บ๊ายบาย
ไม่สิประท่านเดิน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตามหาผู้ใด เขาเขาเขาว่าเนี่ยไหมเอาไว้ก่อน เขาก็ปั่นนั่นน่ะ บ่เขาก็ปั่นเขาก็ปั่นเขาน่ะ